ดาววนแถมขาดทุนด้วย ชนะเกมหนึ่งแพ้เกมหนึ่งชนะเกมหนึ่งแพ้เกมหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ชนะเกมหนึ่งแล้วก็แพ้2เกม
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เอ้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
あの時のせい。それは神のご加護でもあり、呪いでもある。
ดาวไหลไหมน่าจะไหลลง มันชนะเกมหนึ่งแล้วก็แพ้เกมหนึ่งชนะเกมหนึ่งแล้วก็แพ้เกมหนึ่งอยู่
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตอนนี้ดาวมันวนอยู่ มันแพ้ชนะแพ้ชนะสลับกัน
เหลืออีก10 วินาที
แต่ผมแพ้โรมที่เป็นแก๊ก2เกมแล้วนะหมิงเม็ดแดง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉลามออก
よし。
กำลังไป ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
โจมตี คริสิต ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กดวี
First blood!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated.
ขอบคุณมากๆนะครับที่มา
刀はもう抜いている。
Slayer has been defeated.
この力で、我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
ระวังนะครับ เข้าไปแบบนั้นนะ
Has been defeated.
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
何年傍らにいてくれたのは神だけだ。
เดี๋ยวเรียกไปทำไมตรงนั้นมีอะไร
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดินไปเก็บเลือดเฉย มานามันหมดปะ หรือมันไม่ใช้มานา
神力を。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
แล้วผมดันไปเก็บเลือด ของตัวเองก่อน
刀はもう抜いている。ヤマタノ和の刀は鞘になる。
แนวป้องกันศัตรูหาย
เฮลามออกเกาะสู้ง่ายขึ้น
神は
ไปแล้ว
เกาะอะไรอะเกาะ
眠りに
super creep กำลังถูกส่งออกไป
สะท้อนปะ หรือว่าต้องเป็นเกาะไฟ
รวมตัว
ขอเป็นดาบก่อนได้ไหม
邪悪な心があると、
ระวังพุ่มไม้ด้วย
棺桶のせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
เลนกลางระวังด้วย เลน Dark ระวังด้วย
神、
เฮ้ยอย่าขึ้นมาบังดิ
降臨。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ชิบหายตายเลย
Destroyed a tower. You have been defeated.
<laughs> นิ้วมันไปโดนไอ้นั่นจอขึ้นมาบัง
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
รวมตัว skill 2ยังไม่พร้อม ถอย
和の刀で全ての戦いを 片付けている。
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
刀はもう抜いている。
อ๋อรองเท้าเกาะ
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、
แต่เกมนี้ซีซีมันเยอะดิมันมีกบรวบ
傍らにいてくれたのは神だけだ。我がカンホキの生の奮闘意欲がます ます強く
You have defeated an enemy.
ฉลามวิ่งลงนะเมื่อกี้
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เลน Dark ระวังด้วยฝากดูแลป้อมด้วย แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย ช่วยดู คาเฟนี่
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。刀はもう抜いている。
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย กำลังไป
ふふ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีพุ่มไม้ด้วย
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切る まで。
An ally has been defeated.
神。
ป้อมเลนกลางของ เรา ถูกโจมตี
Ally has been defeated. Ultimate! Double kill! An enemy has been defeated!
よし。
ถ้ามีฟิกนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
刀はもう抜いている。邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
Your team has destroyed a tower.
อื ม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。この力で我がカンホキのせいの戦闘意欲がますます強くなってしまうな。ふふ。
อย่าเพิ่งเรียกนะเคลียร์คลิปก่อน
刀はもう抜いている。
หาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
いいぞ。いざ。
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ラビニアがお前を鈍くさせるのだ。
Bloodbath. Double kill.
รวมดีกว่า <laughs> รวมอยู่
はっ。和の刀 は鞘につ
Your team has destroyed a tower.
神は眠りにつく。福栄山。
มัน warp ลงเลยไม่ได้ไงเมื่อกี้ถ้าเคลียร์ creep ก่อนแล้ว warp ลงมันจะสวยกว่าหรือว่าเราช้าไปจังหวะหนึ่ง
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
ระวัง Dark Slayer ให้ที
これが 神の望んだ興行だとでも言うのか。
อ๋อเรียบลูกตามไป
ふふ。
จริงไปวิ่งไปจิ้มป้อมบนเลยก็ได้นะ
โจมตี Dark Slayer
邪悪な心があると、カンホキの神よ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
力、この力と、汚れた魂は、
นี่อ่ะเพื่อนเรียกตอนผมเคลียร์
この和の刀で浄化してやろう。
creep ได้เห็นปะ
Legendary! Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
ตีสุดเลยแล้วกันป้อมบนอะ
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ฮายาเตะ
An ally has been defeated.
もう 抜いている。
Enemy double kill.
เอ้ย หายตายหมดอย่างงี้ สวย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
神、降臨。
Legendary!
雑念がお前を鈍くさせるのだ。不栄だ、主。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รูนอะไรครับแรงจังรูนเจ้าก็100ครับแต่ว่าผมออก damage ล้วนไงมันก็เลยแรง
刀はもう抜いている。
ความแรงแลกมากับตัวบาง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที skill item cooldown อยู่
ลูกกระตาขึ้น
いいぞ。不栄だ。刀はもう抜いている。この力で我がカンホキの生の戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill!
カンホキの生のために人々が殺し合っている。
ไม่อยากไปตรงนู้นนะ
神の望んだ興行だとでも言うのか。
Enemy double kill! Your team has destroyed a tower.
刀はもう抜いている。汚れた魂、
Legendary!
この和の刀で浄化してやろう。
จบแล้ว
Victory!
ไม่แน่ใจว่าได้ส่งดาวไหมผมคิดว่าผมน่าจะได้ MVP นะเกมนี้ผมตายไปตัวเดียวเอง3.2 4 5 75กำไรดาวเดียวนะเดี๋ยวผมว่าจะลง stream แล้วพอดี 6 โมงผมต้องออกไปรับแฟนอ่ะ3.2
この和の刀で汚れた。
ฆ่าไป10ตัวเลยเกมนี้